การโฆษณาชวนเชื่อนะ ที่แบบ มันล้างสมองคนทั้งโลกให้เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริง ก็คือ ภาวะโลกร้อนโลกแตกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง โหยอย่าใช้ถุงพลาสติกนะ จะทำให้โลกอะร้อนพอโลกร้อนโลกก็จะแตกรักโลกนะ กูถามคำเดียวว่า อีแค่ถุงพลาสติกเนี่ยที่มันเผาแล้วอีควันรถยนต์เนี่ย มันจะทำให้ construction ที่ใหญ่มากแบบ ใหญ่ระดับจักรวาลมึงดูนะ โลกนะมันหมุนรอบดวงอาทิตย์แบบอัตโนมัติเลย 365 วัน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ หมุนรอบตัวเองอีก 24 ชั่วโมง ไม่พอมีดวงจันทร์ที่ทำน้ำขึ้นน้ำลง คือทุกอย่างมันเป็นระบบระเบียบอะ โลกมีน้ำทะเล มีน้ำตก มีอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่มหาศาลมึงทั้งจักรวาลมึงจักรวาลทางช้างเผือกมันทำงานกันเป็นระบบหมดเลยนะ หมุนรอบ หมุนน่ะเวลามันโคจรเนี่ยมันโคจรกันเป็นระบบระเบียบมากเลย ตอนกลางวันก็มี 12 ชั่วโมงกลางคืนก็มี 12 ชั่วโมงฤดูหนาวก็มาตรงเวลาเป๊ะๆฤดูร้อนก็มาตรงเวลาเป๊ะๆฤดูใบไม้ผลิก็มาตรงเวลาเป๊ะๆมาตรงเวลาเป๊ะๆหมดเลย คือมันเป็นระบบที่แบบ ยิ่งใหญ่เกินที่มนุษย์จะเข้าใจ แต่จะมาบอกว่าระบบนี้จะพังเพราะถุงพลาสติกเพราะถุงพลาสติกไม่ได้ มันฟังไม่ขึ้น จะบอกว่านักวิจัยอย่างงุ่นอย่างนั้นอย่างนี้ น้ำทะเลเพิ่ง แล้วยังไง แล้วยังไง มัน กูสาบานเลยตลอดชีวิตกูเนี่ยกูจะไม่เจออะไรอย่างนั้นแน่นอนเพราะกูเห็นพูดเรื่องเนี้ยตั้งแต่กูตอนเด็กละคือพรอพากันด้าตั้งแต่กูอยู่เรียนละ ภาวะโลกร้อนอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้กูโตจนกูจะแก่แล้วเนี่ย จะ30แล้วเนี่ย ก็เหมือนเดิม วนเดิมๆทุกอย่างนะประเทศชาติก็วนอยู่แต่เรื่องเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถุงพลาสติกนะมันจะทำให้โลกร้อน ตลกไหมอ่ะเธอนึกภาพนะว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากในจักรวาลนี้ใช่ไหม อ่ะฉันเปรียบเทียบให้เธอเห็นภาพว่าตึกมหานครนะตึกใหญ่ๆเนี่ย ที่เขาไปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปกันเนี่ยตึกมหานครสวยๆเนี่ย ที่เธอ search ก็ขึ้นแล้วตึกมหานครที่เขาไปเดินบนกระจกอ่ะ มันจะมาพังเพราะฉันเปรียบเทียบให้เราว่ามันจะมาพังเพราะเชื้อรา พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเล็กมากเชื้อรา จะมาทำให้ตึกมหานครพังไหมกูถามหน่อย ก็ไม่ เพราะเราเธอคิดสภาพดูเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากเมื่อเทียบกับจักรวาลเมื่อเทียบกับระบบสุริยะ เราจะทำให้มันระเบิดมีอยู่ทางเดียวค่ะ นิว แค่นั้น ที่จะทำให้ทุกอย่างพัง แล้วก็ ต้องมีเรือแบบต้องมีเรือเหาะแบบ Star Destroyer แบบนั้นนะต้องเป็นเทคโนโลยีของต่างดาวเลยอะที่แบบตุ้ม Star Destroyer Star Wars มันต้องเป็นอย่างนั้นมันถึงจะพัง มันจะแบบประหยัดค่าลดคาร์บอนไดออกไซด์เดี๋ยวโลกจะพัง มึงเขาสร้างมาเป็นกี่แสนล้านปีแล้วโดนระเบิดโดนสงครามมานักต่อนักก็ปกติ ก็ยังปกติเพราะมัน construction มันใหญ่มากมึง มันใหญ่มึงนึกสภาพดูดวงอาทิตย์เนี่ยที่ส่องแสงมาให้ต้นไม้เจริญเติบโตเห็นไหมต้นไม้ก็ต้องพึ่งดวงอาทิตย์ในการเจริญเติบโตมนุษย์ก็ต้องพึ่งดวงอาทิตย์ในการเจริญเติบโตมันเป็นระบบระเบียบมันทุกอย่างมันแบบ พึ่งพาซึ่งกันและกันมึงจะบอกจะมาพังเพราะถุงพลาสติกมันฟังไม่ขึ้น นะคะ ตึกมหานครจะพังเพราะเชื้อราแบคทีเรียอย่างพวกเราไหมสมมติว่าพวกเราเป็นเชื้อราแบคทีเรียเมื่อเทียบกับจักรวาลเนี้ยคือเล็กมาก แล้วเชื้อรานั้นจะทำให้ตึกมหานครถล่มไหมพังได้ไหม ก็ทำไม่ได้ เข้าใจไหมถุงพลาสติกมันจะทำให้โลกแตกกูว่ามันเพ้อเจ้อหน่อย กูกำลังจะบอกให้เห็นว่าเห็นไหมการเอาเรื่องโกหกใส่หัวทุกวันผ่านไปประมาณ10 ปีมันจะกลายเป็นความจริง เข้าใจปะ อะไรก็ตามนะ คือจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของมึงเลยนะกูไม่ได้สนใจนะแต่กูกำลังจะบอกให้มึงคิดตาม ว่ามันเป็นไปได้หรอ ถุงพลาสติก ลดโลกร้อนแล้วจะช่วย save โลก ก๊าซเรือนกระจก <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ จริงๆโลกมันจะมาแตกเพราะอากาศร้อน มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ร้อนจะตายห่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยโลกก็อยู่มาเป็นแสนล้านปีละ มันจะมาตายเพราะว่าสิ่งมีชีวิตล้าหลังที่ใช้ถุงพลาสติกมันจนโลกพังมันฟังไม่ขึ้นค่ะ